ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ
ฉันเองก็เหมือนกัน คือเรื่องที่รันเขา
ฉันต้องการหย่า
อะไรนะ
คุณได้ยินชัดแล้วนี่ ช่วยเตรียมเอกสารที่ต้องใช้ไว้ให้พร้อมแล้วกัน
ขอจัน ช่วยฟังฉันก่อนได้ไหมฉันไม่ได้เป็นคนทำ
คุณมันเห็นแก่ตัวที่สุด
ฉันรู้ว่าเธอกำลังโกรธ แต่ว่าตอนนี้ ฉันไม่อยากให้เธอทำอะไรลงไปด้วยอารมณ์
สิ่งที่คุณทำกับคุณนันสิแบบนั้นน่ะเขาเรียกว่าอารมณ์
ขอจัน
ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ คุณบอกฉันแล้วกัน ฉันพร้อมเสมอ
ขอจัน เราจะอยากกันทำไมอ่ะ ในเมื่อเธอก็รักฉันน่ะ
พอได้แล้ว
หรือว่ามันไม่จริง ที่เธอโกรธฉัน เพราะเธอรักฉันใช่ไหม
ใช่ แต่ก่อนฉันยอมรับ ว่าฉันเคยรักคุณ แต่ตอนนี้คุณเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจที่สุด ถ้าคุณอยากทำอะไรให้ฉันบ้าง ช่วยหย่ากับฉัน ให้เร็วที่สุด
เมื่อมองท้องฟ้า
ขอจัน
ไกลๆเดียวได้อ้างว้างนานๆอยากจะขอจันบอกเธอว่ารักแทนฉันได้ไหม
อ้าวจัน เป็นอะไรไปอีกแล้วลูก
เหนื่อยจังเลยอะพ่อ
ไม่มียารักษาตัวไหนดีเท่ากับความเข้มแข็งของเรานะลูก
พ่อคะ ตอนที่พ่อมีความรัก พ่อเคยมีอุปสรรคอะไรแบบนี้บ้างไหม
มีสิลูก พ่อเคยรักกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ เธออยู่สูงเกินไป แต่เราก็รักกันมากนะ
แล้วพ่อทำยังไง สมหวังไหม
จำไว้นะจัน ความรักไม่ใช่การครอบครอง แค่สุขใจที่ได้รัก มันก็เกินพอแล้วล่ะลูก
สวัสดีค่ะพี่ศิลา เป็นไง หวังว่าเมื่อคืนคงหลับสบายดีนะ
ฉันน่าจะเป็นคนถามนายมากกว่านะ พี่ภรรยา
ไอ้เสือ แกอย่าคิดว่าแกเป็นพ่อของหลานฉัน แล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรแกนะ
ฉันรู้ว่าแกกล้าทำ เพราะขนาดคุณบุญเลิศพ่อเลี้ยงแกเนี่ย ตำรวจยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แน่ชัดเลยนี่
แกมันก็ดีแต่มุดอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงแล้ววะ
แล้วยังไง ฉันต้องเข้าไปฮุบบริษัทคนอื่นแบบแกถึงจะเรียกว่าเป็นคนกล้า
จะพูดอะไรก็พูดไป ไว้ฉันได้หุ้นของมิสเตอร์ทีเมื่อไหร่ ตอนนั้นฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าหน้าอย่างแกมันจะทำอะไรได้
แล้วถึงตอนนั้นเนี่ยฉันจะทำอะไรได้ ฉันมันก็แค่ น้องเขยของแกนี่ เฮ้ย นี่ ฉันเคยบอกแกแล้วไง แกจะไม่มีทางได้เชตวัน
ว่าที่น้อง
นี่มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับคุณแม่ แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับผมเลยล่ะครับ
พ่อแม่คิดเสมอ ว่าเยวาเป็นลูกของแม่ แม่ไม่เคยคิดว่าเยวาเป็นลูกที่พ่อแม่รับมาอุปการะเลย
อะไรนะครับแม่ เมื่อกี้คุณแม่พูดว่าอะไร ยายวาไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของพวกเราหรอครับ พี่ แล้วตอนนี้ยายวาอยู่ไหน
อยู่บนห้อง ฉันกับคุณแม่เรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมออกมาเลย
อ้าวจัน ดูอะไรอยู่เหรอลูก
กำลังอิจฉาพ่อกับแม่อยู่ค่ะ
โอ้ย แม่วันนี้มาแปลก
ก็จริงนี่พ่อ กว่าคนสองคนจะรักกันได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ใช่ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย อ่ะจัน แล้วสร้อยของแม่ล่ะ ไม่ได้ใส่ติดตัวไว้เหรอลูก
หนูเอาไว้นี่ค่ะ นี่ มันเป็นตัวแทนของแม่ หนูก็เลยไม่ใส่กลัวว่าจะทำมันหาย
แม่ก็คงจะดีใจมากนะ ถ้าจันใส่สร้อยเส้นนี้ติดตัวไว้ตลอดเวลา เดี๋ยวพ่อใส่ให้นะ
อืม ยิ้มเป็นไงคะพ่อ หนูสวยเหมือนแม่ไหม
ห่างกันไกลเยอะเลย
พ่อ
เอาจริงๆว่าลูก
เกิดเรื่องแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่โรจน์พี่โรจน์เกิดเรื่องแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไอ้มัน
คุณหนูวาดิหายตัวไป
ฮะ นี่ แล้วทำไมอยู่ๆคุณวาถึงหายตัวไปล่ะคะ
รู้แล้วเหยียบไว้เลยนะ ยายเฟื่องน่ะมันบอกว่าคุณหนูวาน่ะเป็นเด็กที่เก็บมาเลี้ยง
ฮะ
ถ้าได้เรื่องเยวายังไง โทรบอกผมได้ตลอดเวลานะครับ ได้ครับ
ผมขอตัวก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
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 คุณศิลาครับมีเรื่องอะไรเหรอครับ
คือวาเขามีเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยนะ
พอจะบอกได้ไหมครับ ว่าคือเรื่องอะไร
วารู้เรื่อง ที่ตัวเองถูกรับมาเป็นลูกบุญธรรมนะ ถ้าได้ข่าวหรือเจอยาวาที่ไหนเนี่ย โทรบอกฉันทันทีนะ
ครับ